ที่วัดหนองผักชีนะคะ มาทำบุญสวดมนต์ข้ามปีกันค่ะ อันนี้เป็น เป็นอ่าหนังสือ หนังสือสวดมนต์นะคะสำหรับอุบาสกอุบาสิกา จะมา
แล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะคุณโยมพรุ่งนี้เช้าวัดหนองผักชีของเราก็มีการทำบุญอีกหนึ่งวัน มีการทำบุญอีกหนึ่งวันแล้วก็จะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง หลังจากที่พระคุณเจ้าลงจากศาลาการเปรียญ นะก็จะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ก็ฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปด้วย นะเป็นการทำบุญต้อนรับวันปีใหม่ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วคุณโยมหนังสือสวดมนต์อยู่ด้านหน้านะกองบุญของทางวัด หนังสือสวดมนต์ของทางวัดปัจจัยจบอธิษฐานใส่ในตู้ ท่านใดบอกว่าไม่สะดวกเป็นเงินสดก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ปี๊บร่วมบุญกับทางวัดได้ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นโอ้ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว เอายังนะยัง <laughs> สาธุขอต้อนรับท่านดรสมชาย นะท่านดรสมชายเวสาราชตระกูลนะก็เดินทาง มาถึงวัดหนองผักชีเป็นที่เรียบร้อย นะก็ขอต้อนรับคุณโยม
ตั้งบนโต๊ะได้ไหมเนี่ยตั้งบนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวเกะกะจ้ะไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้อันนี้อันนี้
กาแฟร้อนๆทางด้านนี้นะคุณโยมนะ โรงทานของทางวัด
มาไวไม่เอาด้านหน้าหน้าเหรอคะ มาไวไม่เอาด้านหน้าเหรอคะ ด้านหน้า
กองบุญของทางวัดก็สามารถร่วมบุญกันได้นะคุณโยมนะ จะเป็นใส่บาตรพระประจำวันเกิดเติมน้ำมันตะเกียงร่วมบริจาคซื้อโรงศพ สำหรับศพผู้ยากไร้ศพไร้ญาติศพอนาถาแล้วก็ร่วมบุญกันได้ จะไถ่ชีวิตโคกระบือ นะไถ่ชีวิตโคกระบือ ก็ส่งอธิษฐานใส่ลงไปในรูปปั้นทั้งสองได้เลย
อันนี้แล้วแต่ศรัทธาค่ะหยอดหยอดในกล่องได้
ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่มีหนังสือสวดมนต์นะคุณโยมด้านหน้าเลยนะมีกองบุญของทางวัด ก็จะมีหนังสือสวดมนต์
แล้วแต่ศรัทธาคนละชุดค่ะ
มี ปฏิทินหลวงพ่อดำรูปถ่ายหลวงพ่อดำอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกของวัดหนองผักชีเลยคุณโยมนะรูปถ่ายหลวงพ่อดำแล้วก็จะมีเหรียญหลวงพ่อดำมอบให้โยมเป็นของขวัญปีใหม่ สำหรับได้สายสิญจน์ที่พันเทียนอยู่ก็ให้โยมนำไปคล้องนะมณฑลพิธี ในปรพิธีคุณโยมคล้องไม่ถึงก็ ยกมือเรียกคณะกรรมการของวัดหนองผักชีให้ช่วยคล้องให้ได้
อ่ามีใช่ไหม วันนี้เรามาสวดมนต์ สวดมนต์ข้ามปีที่วัดหนองผักชีค่ะ กิจกรรมหลายๆอย่างให้ มีการแบบไหว้ พระ
ใช่ อันไหนก็ได้
แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธา
อ๋อเหรอมีจับฉลากเผื่อเออดวงเราหยิบให้เขา
ได้เลยค่ะ
เลือกได้เลยเพราะว่า
ค่ะ
หลวงพ่อจะมีการจับฉลาก
หนังสือหนังสือสวดมนต์แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
ญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญจากคุณโยมนะ จะดื่มกาแฟร้อนๆโอวัลตินร้อนๆก็แวะเวียนมาทางด้านนี้ จะเป็นน้ำมะตูมอุ่นๆเออหรือจะเป็นน้ำขิงอุ่นๆก็เรียนเชิญจาก ข้าวต้มร้อนๆจากคุณโยมยายศรี โยมยายเขียด นี่ฐานะบดีผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญ นะก็ได้นำข้าวต้มร้อนๆมาร่วมออกโรงทานกับทางวัดหนองผักชี ในงานสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย
เลือก
ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ
เลือกเอาเลยค่ะ อยากเลือกเอาเลยค่ะ
เครื่องดื่มอุ่นๆนะคุณโยมนะจากโยมแม่เล็ก แวะเวียนมา ดื่มกันได้นะจะเป็นน้ำขิงร้อนๆน้ำมะตูมร้อนๆเลย จะเป็นโอวัลตินร้อนๆกาแฟร้อนๆก็แวะมาใช้บริการกัน แล้วก็ขอต้อนรับญาติโยมที่เพิ่งจะเดินทางมาถึง
เลือกเลขหน่อยได้ป่ะ
นะสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะยังไม่มีหนังสือสวดมนต์เป็นของตัวเองก็เชิญด้านหน้าคุณโยมกองบุญของทางวัดนะก็จะมีหนังสือสวดมนต์ไว้บริการญาติโยมอยู่ด้านหน้า แล้วก็จะมีปฏิทินหลวงพ่อดำรูปถ่ายรุ่นแรกของวัดหนองผักชีเลยนะคุณโยมนะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อดำก็ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นที่เรียบร้อยญาติโยมก็สามารถนำไปใส่กรอบบูชาได้เลยนะสำหรับปฏิทิน
อันนี้ได้แล้วนี่
แล้วก็จะมีเหรียญ หลวงพ่อดำมอบให้กับญาติโยมเป็นของขวัญปีใหม่
เขาเปลี่ยนทิศแล้วเนี่ย
สำหรับเทียนได้สายสิญจน์คุณโยมโยมก็นำไปคล้องที่สายสิญจน์บนด้านบนเลยนะท่านใดที่คล้องไม่ถึงก็
ฝั่งนู้น
ยกมือดักกวักมือเรียกคณะกรรมการ
พรุ่งนี้มีใส่บาตรอาหาร
ให้ช่วยเกาะสายสิญจน์ให้
คนเหรอมากันหลายคน
หลายคน
จ้าจ้า จ้า
ทำบุญทำบุญได้บุญ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ไปร้านขนมปัง
แจกขนมนะ
แจกขนม
มีแจกขนมมีก๋วยเตี๋ยว
จ้า
มีมีหมดเยอะแยะเลย ข้าวต้มก็มี พี่แดงพี่แดงทางนี้หน่อย อันนี้แล้วแต่เราศรัทธาห้าร้อย แจกรักษา พี่แดงมีโอนไหมพี่ สวัสดีรอบที่แปดแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะรอบที่เท่าไหร่
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเข้ามาถึงขนาดนะญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วก็ เรียนเชิญนะคุณโยมนะท่านใดมีหนังสือสวดมนต์แล้ว จับจองเก้าอี้เป็นของตัวเองได้เลยคุณโยมจ๋า จับจองเก้าอี้เป็นของตัวเองได้เลย ท่านที่ยังไม่มีหนังสือสวดมนต์นะด้านหน้านะคุณโยมนะกองบุญของทางวัด ก็จะมีหนังสือสวดมนต์มีปฏิทินหลวงพ่อดำรูปถ่ายหลวงพ่อดำและก็เหรียญหลวงพ่อดำให้ญาติโยมได้นำไปบูชาเป็นของขวัญปีใหม่ กองบุญของทางวัดนะคุณโยมนะจากร่วมบริจาคซื้อโลงศพซื้อหีบศพ นะสำหรับบริจาคให้กับศพผู้ยากไร้ศพไร้ญาติศพอนาถานะก็สามารถร่วมบุญกันได้ ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ให้ชีวิตเป็นทาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นไรไม่เป็นไร
นะฮะให้ชีวิตเป็นทาน ก็สามารถร่วมบุญกันได้คุณโยมนะกองบุญไถ่ชีวิตโคกระบือปัจจัยจบอธิษฐานใส่ลงไปใน
แต่ไม่แต่ไม่